เดินหาเดินนี้แหละ
อืม
หัดให้มันคล่องก่อน ให้อยู่ในกระดานแผ่นเดียว ให้มันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเส้นเล็กๆให้คุณแม่ไปขีดลอกกระดานอย่าให้มันกว้างเด้อขิง ไปยังเส้นเดียวสี่สี่สี่ สี่
ไปไหนพี่ลาลองเดินสิ
เดียวหนึ่ง สอง สาม เอออย่างนั้นเลย ทีนี้อย่าก้มหน้าให้ใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึกว่าหนูเดินตรง เดินไปข้างหน้ามองถือว่ามีท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้าหนู มองผู้ชม มันไอ้นี่
มันหลวมใช่ไหมคะ
มันไอ้หลวมมันก็เลยเดินไม่
โอเคเดี๋ยวลองใส่คู่ดำดูสิคะ พี่เวลาวันนี้พี่เวลามาฝึกเดินแบบนะคะ เดินแบบกับป้าแมวดูสิคะเดินตรงมองมองสูงเดินมาเลยลูกเดินมาธรรมดาก็ได้ หนึ่งสองมองสูงเดินธรรมดา
ก็ต้องไปอัดหลังอัดหน้าให้ดู
อือฮึ ไม่ต้องก้าวแรงขนาดนั้นก้าวช้าๆแล้วหนูก็มองตรง ขาไขว่ไปมาเอาโอเค ไม่ต้องก้มพยายามมองตรงค่ะพยายามมองเดินธรรมดาไหม
รองเท้า มันหลวมมันก็เลยเดินแบบว่าไม่
อือฮึ อืม
ได้ รองเท้ามันหลวม ทางสะเอวมันค่อยสี มันจะอยากสะโพกเลยลูกมันนั่งคอยสีแบบว่า ไอ้มันดังสี balance หมายถึงว่ามันถึงจะ การทรงตัวมันถึงจะดี ถ้าเราเดินแข็งแข็งทื่อๆการทรงตัวมันจะไม่ดี
อืม
มันสิเป็น หรือนางแบบก็ยังไม่ได้เป็น ก็สีเด้งสะโพกเนี่ย
อืม หนูถ้าหนูผ่านอยู่อ่ะให้ลองเดินมาดิ
มันก็จะทำให้เราไม่แบบว่า
เดินธรรมดาแต่เดินตรงๆไม่จะไปก้าวว่ามันไปเหยียบตามแผ่นนี้ได้ลูกเหยียบธรรมเดินธรรมดาก้าวธรรมดา
เออ อย่าก้าวยาวอย่าก้าวยาว อย่าก้าวยาวอย่าก้าวยาวหนูก้าวธรรมดา
ก้าวธรรมดาไม่ต้องไปเหยียบตามช่องป้าบอกว่าให้ตรงเฉยๆไม่ใช่ว่าไปเหยียบตามช่อง
ไม่ต้องไปเหยียบตามช่อง ยืนให้ตรงเฉยๆแล้วก้าวหนูธรรมดา ก้าวเล็กๆของหนูลูก
ไม่ต้องไปมองข้างล่างเออเดินเออนั่นแหละเดินธรรมดางั้นแหละเออ
เดินธรรมดา จ้ะ เอออย่างนั้นแหละก้าวเล็กๆไม่ต้องไปก้าวตามแผ่นสีขาว หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก ปึ๊บ เด้งสะโพก จับสะโพกนะสะโพกนะเด้งนะเด้งสะโพกนะ เด้งสะโพกซ้าย เออดูขาขึ้น อย่างนั้นแหละ ก็ไปก้าวอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปึ๊บ มันจะเด้งดาก มันจะเด้งดาก <laughs> ดากจะเด้งโดยอัตโนมัติแล้วเราสตาร์ท
มันหลวมมากไหมคะ
หลวมมากต้องไปแก้
อ่ะเดี๋ยวต้องไปซื้อที่
ไปซื้อกันกัดใส่ทั้งหลังแล้วก็เอาแนวยัดทั้งหน้าทิชชู่เอาอย่างยัดทั้งหน้าพอดีเป๊ะ
เจ็บขาไหม โอเค